วันนี้เวลา 18:36 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนำปลัดกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานที่ร่วมสนับสนุนการจัดงานภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลและช่างทอผ้าไทยลายอัตลักษณ์ 76 จังหวัดเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าไทยและอัตลักษณ์ 76 จังหวัดและหนังสือภูผาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี งานภูผาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-14 สิงหาคม 2565 ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอนเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันผ้าไทยแห่งชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมของชาติ และส่งเสริมมรดกภูมิปัญญาไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมการทอผ้าในท้องถิ่นนำไปสู่การพัฒนาสร้างสรรค์ต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้แก่ราษฎรอีกทั้งยังเป็นการรักษาศิลปหัตถกรรมของไทยไม่ให้เสื่อมสูญไปตามกาลเวลาและทำให้ผ้าไทยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย เด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมนั้น ในการนี้สำนักพระราชวังจึงเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนที่มีความประสงค์จะเข้าถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์เข้าถวายสักการะได้ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 ตุลาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาก่อนที่จะปิดเพื่อปรับภูมิทัศน์ของอุทยานเฉลิมพระเกียรติให้เสร็จสมบูรณ์เพื่อให้สมพระเกียรติและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนต่อไป วันนี้เวลา 17:29 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร ในการพระราชทานเพลิงศพพลเรือโทละเอียดสังชยาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งท่อน้ำดีเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2560 สิริอายุ 82 ปี พลเรือโทละเอียดสังชยาเกิดเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2478 เป็นบุตรของนายอินกับนางเชื้อสังชยาสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดบวรนิเวศและเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมในเรือจนสำเร็จการศึกษาหลักอุตุนิยมวิทยาเมื่อปี 2502 จากนั้นได้เข้ารับราชการที่กรมอุตุนิยมวิทยากองทัพเรือและมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการมาเป็นลำดับ ทั้งนี้พลเรือโทละเอียดสังชยาเป็นบุคคลแรกของประเทศไทยที่ศึกษาเรื่องแผ่นดินไหวและเขียนหนังสือเกี่ยวกับอุตุนิยมวิทยาและแผ่นดินไหวสำหรับใช้ในกองทัพเรือเช่น คู่มือการตรวจอากาศในเรืออุตุนิยมวิทยาเขตโซนร้อนคู่มือการตรวจแผ่นดินไหวและอุตุนิยมวิทยาเบื้องต้น ได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆเช่นผู้อำนวยการกองสำรวจแผนที่ผู้อำนวยการกองอุปกรณ์การเดินเรือและเจ้ากรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ก่อนเกษียณอายุราชการได้มีส่วนสำคัญในการก่อสร้างประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพที่จังหวัดภูเก็ต ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางยาใจสังชยามีบุตร1 คน